สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่า การปัดเศษสำหรับ Windows App นะครับ สำหรับร้านที่มีการใช้ ราคาสินค้าที่มีเศษนะครับ หรือว่าพวกร้านเครื่องชั่งต่างๆนะครับ ที่มีการขายของสดโดยการชั่งน้ำหนักนะครับ หรือว่าร้านทั่วไปก็ได้นะครับ แต่ว่าในร้านเนี่ย ตัวสินค้าเนี่ยมีมีเศษมีส่วนนะครับ ก็มันจะสามารถตั้งปัดเศษได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าตั้งยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ ก็ให้เราล็อกอินเข้าโปรแกรมเข้ามานะครับ โปรแกรมขายหน้าร้านใน Windows App นะครับ ก็จากนั้นเนี่ยมาที่เมนูด้านบนนะครับ ตรงคำว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็หน้าขายนะครับ ตั้งค่าหน้าขาย จากนั้นเนี่ยเราเลื่อนลงมาครับ จะเห็นคำว่าปัดเศษทศนิยมท้ายบิล เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยค่าเดิมเนี่ยมันจะเป็นไม่ปัดเศษนะครับสำหรับสำหรับร้านที่ต้องการจะตั้งให้มันปัดเศษเนี่ยมันจะสามารถเลือกเงื่อนไขได้ ก็จะมีเงื่อนไขปัดเศษขึ้นเสมอ หรือว่าปัดเศษลงเสมอ หรือว่าปัดเศษอัตโนมัติ นะครับ เดี๋ยวในเคสนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เดี๋ยวเอาเป็นปัดเศษขึ้นเสมอก่อนละกันนะครับ ผมก็เลือกปุ๊บ ตรงนี้จะมีตัวอย่างนะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ คือจำนวนตัวเลขที่จะบอกว่าเราจะปัดเท่าไหร่นะครับ จะปัดไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวในเคสนี้เนี่ย ผมจะเลือกเป็น ศูนย์จุดสองห้า ให้ดูก่อนนะครับ จะมีตัวอย่างบอกนะครับ ปุ๊บ อ่ากดเข้าหน้าขายไปนะครับ อ่าเดี๋ยวในเคสนี้ผมตั้งเป็นปัดขึ้นเสมอที่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ ผมเลือกสินค้ามา เดี๋ยวผมต้องแก้ไขราคานิดนึงนะครับ อ่าเป็น สิบจุด หนึ่งสอง นะครับ ราคาสินค้าผม สิบจุดหนึ่งสอง บาทนะครับ ผมตั้งเงื่อนไขไว้ที่ปัดขึ้นเสมอ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็กดตกลง เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือราคาที่ผมแก้ไขนะครับ ปุ๊บ มันราคาเดิมเนี่ยมันจะเป็น สิบจุดหนึ่งสอง เห็นไหมครับ แต่ราคาที่มันอยู่ในตะกร้าสินค้าจริงๆเนี่ยมันจะเป็น สิบจุดสองห้า ก็จะมีบอกว่าจำนวนที่ปัดเศษเนี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ ก็คือเงื่อนไขเราจะปัดขึ้นทีละทีละ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเอง ตามที่เราตั้งไว้ นะครับ เดี๋ยวเราผมจะแก้ไขให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ บ้างนะครับ ยังอยู่ในปัดขึ้นเสมอนะครับ แต่ผมจะเลื่อนเงื่อนไขมาเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ กดบันทึกนะครับ ปุ๊บ สินค้าตัวเดิมเลย แล้วเดี๋ยวผมแก้ไขราคาก่อนนะครับ เป็น สิบ จุด สองสามแล้วกันนะครับ อ่ากดบันทึก อ่าเห็นไหมครับมันก็จะปัดขึ้นเสมอ เพราะเราเลือกปัดขึ้นเสมอทีนี้เงื่อนไขเราเลือกไว้ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ มันก็จะปัด ทีละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ตามนี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกเคสหนึ่งนะครับ กลับมาที่ตั้งค่าหน้าขายแล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่า ไอในส่วนของตัวปัดเศษลงเสมอเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับมีขึ้นเสมอกับลงเสมอนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาดูตรงปัดเศษ อัตโนมัติบ้างนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวในเคสนี้ผมจะเลือกเป็นหนึ่งแล้วกัน นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าปัดอัตโนมัติเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเงื่อนไขมันก็คือมากกว่าห้าปัดขึ้นน้อยกว่าห้าปัดลงปกติทั่วไปเลยนะครับแล้วผมเลือกเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับก็คือปัดขึ้นเลย อ่าผมเลือกสินค้าตัวเดิม ปุ๊บผมแก้ไขราคาเป็น สิบจุด สี่ศูนย์ นะครับ ถ้าผมเลือกราคานี้เนี่ย มันน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า มันจะปัดลง นะครับมันจะต้องเป็นสิบ ไปดูกัน อ่าเห็นไหมครับก็คือปัดลงมันจะอัตโนมัตินะครับก็คือมันไม่ถึงศูนย์ไม่ถึง จุดห้ามันก็จะลงมากกว่าจุดห้าคือปัดขึ้น อ่านะครับก็จะจาก สิบจุดสี่ศูนย์ เนี่ยก็จะเหลือสิบพอดีเป๊ะเลย นะครับเดี๋ยวผมจะอีกรอบหนึ่งเป็นสินค้าตัวเดิม อ่ารอบนี้ผมเป็น สิบจุด ห้าหก นะครับก็คือเกินครึ่งปุ๊บ บันทึก มันก็จะขึ้นปัดเป็นหนึ่งเลยก็คือ เป็นสิบเอ็ดเลยจาก สิบจุดห้าหก นะครับเลยครึ่งปุ๊บก็จะเป็นสิบเอ็ด อ่านะครับก็สำหรับการตั้งค่าเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับมันจะมีปัดขึ้นเสมอลงเสมอแล้วก็อัตโนมัตินะครับแล้วก็เราจะปัดเท่าไหร่เนี่ยก็มาดูเลือกเงื่อนไขตรงนี้นะครับบางร้านเนี่ย มีการใช้ งานระบบตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับก็อาจจะต้องมาลองตั้งค่าดูนะครับในส่วนนี้นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็การตั้งค่าปัดเศษหน้าร้านนะครับก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ